คือการเรียนรู้เรามีสามระดับไง ปัญญามีสามระดับ ระดับแรกก็คือการเรียนรู้จากผู้อื่น ได้ยินได้ฟังเขาเล่ามา แต่เรายังบางทีฟังแล้วเราลืมก็ได้ฟังแล้วเรายังไม่เข้าใจก็ได้ ถ้ายังไม่เข้าใจเราก็จะไปละสมุทัยไม่ได้ ขั้นที่สองเมื่อเราฟังแล้วเราก็ฟังบ่อยๆไม่เข้าใจก็ถาม วิเคราะห์ไปเรื่อยๆจนกระทั่งเข้าใจอ๋อ ความทุกข์ของเราเกิดจากความอยากของเรา แต่ก็ยังละไม่ได้ถึงแม้รู้เข้าใจแล้วว่าเกิดจากความอยากของเรา เพราะใจของเรายังไม่มีกำลังที่จะหยุดความอยากได้ เราก็ต้องไปปฏิบัติ ซึ่งเป็นปัญญาขั้นที่สามเรียกว่าภาวนามยปัญญา ก็คือไปภาวนาไปทำสมถะภาวนาไปทำสมาธิ เพื่อหยุดความอยากให้ได้ เวลาเราทำสมาธิเวลาจิตสงบนิ่งความอยากก็หยุดทำงาน แต่สมาธิหยุดความอยากได้แต่ไม่สามารถทำลายมันได้ ต้องอาศัยปัญญา มาเสริม ปัญญาก็จะเห็นว่าถ้าทำตามความอยากจะนำไปสู่ความทุกข์ไม่ใช่นำไปสู่ความสุข เพราะมันสิ่งที่เราอยากได้มันเป็นของไม่เที่ยง ได้มาแล้วเดี๋ยวมันก็หมดไป พอมันหมดไปเราก็ทำให้เราเศร้าโศกเสียใจ เช่นได้คนที่เรารักมาเป็นแฟน อยู่ไปอยู่มาเดี๋ยวเขาจากเราไปเราก็เศร้าใจเสียใจขึ้นมา ถ้าเห็นด้วยปัญญาว่าเป็นความสุขชั่วคราวจะนำไปสู่ความเสียใจไปสู่ความทุกข์ใจต่อไปมันก็ไม่อยากได้ อันนี้ มีปัญญาด้วยแล้วก็มีสติมีสมาธิที่จะหยุดความอยากได้มันก็จะเป็นภาวนามยปัญญา ปัญญาที่สามารถละสมุทัยได้ต้องเป็นขั้นที่สามนี้ ปัญญาขั้นที่หนึ่งคือการเรียนรู้เราไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลยไม่รู้เรื่องอริยสัจเลยว่าทุกข์เราเกิดจากอะไร พอเราได้อ่านหนังสือได้ยินได้ฟังแล้วอ๋อรู้แล้ว รู้แล้วแต่เรายังอาจจะลืม เราเผลอเราลืม ว่าการทำตามความอยากจะนำไปสู่ความทุกข์ แต่ถ้าเรามาคิดบ่อยๆแล้วทุกครั้งที่เรา คิดอยากจะไปทำอะไรตามความอยากเราจำได้ว่าอย่าทำนะทำตามความอยากแล้วจะไปสู่ความทุกข์ แต่ถ้าถึงแม้จะจำได้แต่บางทีความอยากมันก็ยังแรงกว่ามันก็อ้างนู่นอ้างนี่ขอไปสักครั้งหนึ่งครั้งสุดท้ายก่อนแล้วเราก็ไม่มีกำลังที่จะฝืนมันสู้มันได้ เราต้องไปขั้นที่สามต้องไปฝึกสตินั่งสมาธิ ไปทำจิตให้รวมเป็นอัปปนาสมาธิมีอุเบกขาเนี่ย ทีนี้เราจำได้แล้วว่าการทำตามความอยากจะนำไปสู่ความทุกข์ เราก็ไม่ทำแล้วเราก็หยุดความอยากได้เพราะเรามีสมาธิมีกำลังที่จะหยุดความอยากได้ อันนั้นก็จะกลายเป็นภาวนามยปัญญาเป็นขั้นที่สามไป ขั้นที่หนึ่งเรียกว่าสุตตมยปัญญา ปัญญาที่เกิดจากการได้ยินได้ฟัง แล้วเราก็นำไปสู่การจินตามยปัญญาขั้นที่สองก็เอาไปคิดบ่อยๆไปสอนเตือนใจบ่อยๆอย่าทำตามความอยากนะ ทำตามความอยากแล้วจะนำไปสู่ความทุกข์ต่อไป ท่องไว้ แต่ถึงขนาดนั้นจำได้อยู่บางทีก็ยังสู้กิเลสไม่ได้สู้ความอยากไม่ได้ เพราะเรายังไม่มีสมาธิไม่มีสติที่จะหยุดความอยากได้ เราก็ต้องไปฝึกสตินั่งสมาธิ จนสามารถทำจิตให้นิ่งสงบได้เราก็จะหยุดความอยากได้ แล้วเราก็ใช้ปัญญามาสอนว่าการทำตามความอยากก็คือจะสร้างความทุกข์ให้กับใจ ถ้ามีทั้งสองอย่างนี้ก็จะเป็นภาวนามยปัญญา ภาวนาก็สมถะภาวนา ปัญญาก็คือปัญญาที่เราได้ยินได้ฟังได้ไตร่ตรองได้คิดมาอยู่จนไม่หลงไม่ลืม